แต่ละมือแต่ละเว้น ชีวิต กินข้าวมาหรือยัง
ยังเราหิวเขาว
มาไปกินข้าวก่อน มา
เดี๋ยวเก่งครับเขาหลอกเขาหลอกผมมาเฮ็ดงานที่ศรีสะเกษ
ฮะ มาไปทางไหนอีกอะขิมก่อนขิมก่อน
มา
พี่บอลครับลดระดับเสียงเพลงลงนิดนึงครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเลยเด้อ
ครับผมครับ
มาได้ใส่อีกหนึ่งไร่
มาเจ้า
พรชัยซาลัม โอ้ เป็นพี่น้องกับรัฐมนตรีเลยนี่
ครับจะมาเขาหลอกมาให้โคให้โคราคา
อ๋อเป็นญาติกับรัฐมนตรีใช่ไหม
ครับ
อดีตรัฐมนตรีเลย
ครับ
โอ้โหนี่ครับ ญาติของอดีตรัฐมนตรีเลยนะครับนี่จาก
เขาหลอกมา
ลำปลายมาด้วยตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ใจลูกน้องหมดแล้ว
หนึ่งห้าศูนย์หมู่หนึ่งโคกกลาง อ่า มายืนท่างนี้มันยังมาย้อนแสง
เขาเขาหลอกไปมาเฮ็ดแต่เสีย
ถอดแมสดิถอดแมสดิเขาหลอกมา เขาหลอกมาไม่อย่างเขาหลอกมาอย่าง
อ่า มาเฮ็ดเฮ็ดของราคา
ไม่คงหลังค่า
เออ
คุณได้หลอกมา
คนที่เกตแล้ว
คนคนทางไหนนะ
คนเอ่อกันทันลุม
หลอกมา
เออแล้วมา
บอกว่า
ผมว่าเฮ็ดปุ๊บใจเลย ผมก็ขายพวกเครื่องมือให้ลูกน้องคนละห้าร้อยห้าร้อยมาเนี่ยผมเหลืออยู่เงินสองร้อยหมดเลย
อ่า
เออ
แล้วเอาไม่ก็มาหาเจ้านี่เรื่องอะไร
โอ้ยผมมีเงินแล้วจะมาขอ
มีเงิน
เบิ่งคลิปอยู่ดูคลิปเจ้าอยู่
โอ้
ให้ช่วยเลย
ผู้บอกงี้เนาะนี่ของแท้หัวแต่ตกรถตกล่าเมืองอุบลราชธานีนี่
แต่ว่ามีมีเงินเลย
ผู้มอง เออ
แต่เครื่องมือขายหมด
สิกลับเป็นบ่นี่
ครับแต่ว่าผมมีเงินแล้วแต่ว่า
กลับแต่ว่ามีเงิน
แต่ว่าเฮ็ดให้ได้เขาว่าเจ้าให้เขาเฮ็ดได้หมดเลย
นะ
มูลค่าที่เฮ็ดซ่อมได้ให้ให้ได้หมดเลยแต่ซ่อมเจ้าได้หมดเลยแต่มีลูกน้อง
หาเงินมาบาท
แต่ละมือแต่ละเว้น ชีวิต กินข้าวมาหรือยัง
ยังเราหิวเขาว
มาไปกินข้าวก่อน มาถือกระสอบมา
พี่ว่าพี่ไอ้
เอาเสื้อผ้า
เออ กินข้าวกินน้ำก่อน โอ้ไปถึงหลานรัฐมนตรี
แต่ว่ามันผมมีเงิน เขาหลอกมา
นามสกุลนามนามสกุลเหมือนกันเฉยๆเนาะ
เออ
แต่ไม่ได้เป็นญาติเนาะ
ญาติ
เป็นญาติด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นไป
โอ้โอ้แค่อย่างนั้นพ่อเขาเป็นพี่ชายคนนี้
พ่อเป็นพี่ชาย เอาแกมีศักดิ์เป็นอาบ่
เออ
อาได้แค่วะ
หาแค่ลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้อง เอาแล้ว โอ้ วันนี้มีโอกาสได้เอ่อมาจะใส่อีกเป็นหลานของว่าที่เอ่ออดีตรัฐมนตรี กระทรวงกระทรวงหนึ่งพักหนึ่งนะครับเอ่อนามสกุลเอ่อคนนี้คือนายพรชัยซาลัมจากอำเภอลำปลายมาศนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเป็นหลักฐานนะครับเนาะเอ่อก็เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวกินข้าวก็ได้เนาะเอ่อเดี๋ยวผมดูแลเรื่องข้าวเรื่องน้ำ
อืม
ส่วนเรื่องสิเดินทางกลับ หรือสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะเดี๋ยวคอยพิจารณาให้เอาเป็นว่าผมบ่ถิ่มเจ้าเด้อ
โอเค ครับ
อ่าอ่าเจ้ามานั่งมาโดนหรอบ่นี่
แล้วลูกน้อง มาแล้วลูกน้องพากันกลับหมดแล้วคอยใจายคนละหาร้อยหาร้อยหมดเลยคอยโบเหลือจักบาท
สุดยอดนี่แหละเขาเขาเรียกว่าสปิริต
อืม แต่ว่ากินเราก็ มันออกคนละคนละสองร้อยสองร้อยซื้อเรากิน
อืมมือขึ้นนอนอยู่ใส่แต่มือขึ้น
น้องอยู่สถานีรถไฟ
รถสถานีรถไฟ
ผมมีเงิน
อืม
ไปกับผม
เราขาวไหมวะนี่
เนาะน้ำ
น้ำบ่อ๋อน้ำเนาะอ่ะโอเคก็เอาเป็นว่า อ่าครับ ก็ทราบวัตถุประสงค์ เบื้องต้นก็ได้ให้กำลังใจ และก็เดี๋ยวจะทำการช่วยเหลือนะครับ ถือว่าเป็นคนอีสานบ้านเฮาคนไทยด้วยกัน อ่าตกรถตกลา
ผมมีเหมือนกันเลย ว่าว่าหาสิบห้าปีข้อยก็จะไปเอาประกันสังคม
อ่า ตกรถตกลาในจังหวัดอุบลราชธานี
ปตท
หากมีโอกาสได้ช่วยเหลือได้ ผมก็ยินดีช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ พอดีผมเข้ามาที่ร้านพอดี ก็รับทราบรับแจ้งจากลูกน้องว่ามีชาวบ้านมานั่งรอขอความช่วยเหลือ อ่ะก็ดูแลกันไปนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ